สวัสดีครับ เริ่มต้นกันข้อที่หนึ่งครับ โจทย์บอกว่าหลอดรังสีแคโทดนะครับที่เจาะรูตรงกลางนะครับขั้วแคโทดและแอโนดนะครับหลังขั้วแคโทดและแอโนดมีฉากเรืองแสงไก่แล้วก็ไข่นะครับฉากเรืองแสงไก่อยู่นี่ไข่อยู่นี่นะครับตามลำดับภายในหลอดบรรจุแก๊สหนึ่งชนิดและมีความดันต่ำเมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในหลอดจะเกิดจุดบนฉากเรืองแสงนะครับหลังขั้วทั้งสองดังรูปนะครับให้รูปมานะครับจากข้อกำหนดตรงนี้เขาบอกว่าอนุภาค x เป็นอนุภาคที่ทำให้เกิดจุดบนฉากเรืองแสงไก่นะครับก็คืออนุภาค x เนี่ยหมายถึงรังสีที่วิ่งจากฝั่งนี้ไปยังฝั่งนี้นะครับรังสีที่วิ่งจากแอโนดไปหาแคโทดเราเรียกว่ารังสี canal ray มีประจุเป็นบวกตามทันนะครับตำราบางเล่มก็เรียกว่ารังสีอ่า แอโนดก็แล้วแต่เขานะครับอันต่อไปครับก็คืออนุภาค y เป็นอนุภาคที่ทำให้เกิดจุดบนฉากเรืองแสงไข่นะครับฉากเรืองแสงไข่อยู่ตรงนี้ครับเพราะ เพราะฉะนั้นอนุภาค y จะต้องวิ่งมาจากแคโทด ไปทางแอโนดอันนี้เรียกว่ารังสี canal ray มีประจุเป็นลบตามผมทันนะครับเอ้ยอันนี้เรียกว่ารังสีแคโทดเรย์มีประจุเป็นลบนะครับตอนนี้รู้แล้วครับว่ารังสีทั้งสองตัวเนี่ยคืออะไรแล้วไล่เช็คครับกอไก่อนุภาค x มีอำนาจในการทะลุทะลวงสูงนะครับอนุภาค x ผมลืมเขียนครับเมื่อกี้ <laughs> x ก็คืออันนี้นะครับแล้วก็อนุภาค y ก็คืออันนี้นะครับอ่าอนุภาค y ก็คืออันนี้โอเคอนุภาค x มีอำนาจในการทะลุทะลวงสูงสามารถทะลุผ่านแผ่นตะกั่วบางๆได้เออไม่ใช่แล้วครับไอ้ผ่านตะกั่วนี่คือมันคือรังสีแกมมาแหละครับนะครับมันไอ้ <laughs> มันคือเบต้าหรือไม่ก็แกมมาแล้วไอ้รังสี canal ray เนี่ยมันอำนาจการทะลุทะลวงถ้ามันเยอะจริงแล้วเขาจะเจาะรูตรงนี้ทำไมล่ะครับคือ <laughs> ปล่อยให้มันทะลุเองก็ได้กันไม่งั้นมันทะลุหลอดไปแล้วเลยใช่ไหมครับเพราะนั้นมันไม่จริงเลยนะครับอนุภาค x ไม่ใช่รังสีเบต้าไม่ใช่รังสีแกมมาสักหน่อยที่จะมีอำนาจทะลุทะลวงที่สูงสามารถผ่านแผ่นโลหะบางๆได้นะครับขอไข่ครับอนุภาค x และ y มีค่าประจุต่อมวลคงที่ไม่ขึ้นอยู่กับชนิดของแก๊สภายในหลอดประโยคนี้ไม่จริงครับเพราะว่าไออนุภาค y เนี่ยโอเคประโยคนี้อาจจะจริงสำหรับอนุภาค y แต่ว่าไม่จริงสำหรับ x ครับ x คือรังสี canal ray ซึ่ง ค่าประจุต่อมวลเปลี่ยนตามชนิดของแก๊สนะครับถ้าเป็นแก๊สที่เบานะครับมันก็จะเลี้ยวแบบนี้นะครับมันก็จะเลี้ยวแบบนี้แต่ถ้าเป็นแก๊สที่หนักมันก็จะเลี้ยวแบบนี้ซึ่ง ไม่เหมือนกันครับในแก๊สแต่ละชนิดโจทย์บอกว่า ค่าประจุต่อมวลเหมือนเหมือนกันนะครับไม่ขึ้นอยู่กับชนิดของแก๊สประโยคนี้ไม่จริงนะครับค่า E ต่อ M เปลี่ยนตามชนิดของแก๊สเลยครับนะงั้นไปดูคอควายครับอนุภาค x และ y เป็นไอออนบวกและไอออนลบของธาตุที่เป็นองค์ประกอบของแก๊สในหลอดประโยคนี้ดีมากนะครับโดยส่วนตัวของผมนี่ผมว่าโดยส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าประโยคนี้จริงด้วยซ้ำในตอนแรกที่ทำในตอนแรกที่ทำเลยนะคืออนุภาค x และ y เป็นไอออนบวกและไอออนลบที่เป็นองค์ประกอบของแก๊สในหลอดคือไออนุภาค x ก่อนไออนุภาค x เนี่ยมันคือรังสี canal ray นะครับรังสี canal ray ก็คือ แก๊สที่ติดประจุบวกอิเล็กตรอนมันหลุดปั๊บกลายเป็นประจุบวกอันนี้คือ canal ray ประโยคนี้คือถูกเลยแต่อนุภาค Y เนี่ยมันติดอยู่อย่างหนึ่งอนุภาค Y เนี่ยคือรังสีแคโทดมันเกิดจากสองสาเหตุหนึ่งคือมันเกิดจากอิเล็กตรอนที่หลุดจากแผ่นแคโทดที่ หลุดจากแผ่น แคโทด นะครับอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจากแผ่นแคโทดและสอง รังสีแคโทดเนี่ยเกิดจากอิเล็กตรอนที่หลุด จากแก๊สครับ เพราะฉะนั้นการที่โจทย์พูดว่าอนุภาค Y เป็นไอออนลบของธาตุที่เป็นองค์ประกอบของแก๊ส มันจริงแต่มันจริงไม่หมดเพราะอนุภาค Y มันหลุดมาจากสองที่หนึ่งหลุดมาจากแก๊สสองหลุดมาจากแผ่นแคโทดนะครับโจทย์จะบอกว่าหลุดมาจากแก๊สอย่างเดียวนั้นผมว่ายังไม่ใช่ คือมันถูกแต่มันถูกไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นตอนผมทำครั้งแรกเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยเฮ้ยกูจะตอบคอควายดีไหมวะทีนี้มาดูอันนี้ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผมทำโจทย์แล้วก็ผมเผลอไฮไลท์เฉลยเอาไว้ <laughs> อายมากเดี๋ยวก่อนไปติวจริงๆที่โรงเรียนเพชรจริกผมจะลบให้เรียบร้อยนะครับผมจะลบให้เรียบร้อยนี้ผิดพลาดนะครับกว่าจะได้ไปติวครับทำกันหลายครั้งหลายเวอร์ชันมากกว่าจะได้ไปติวซ้อมแล้วซ้อมอีกงองูครับแต่ละอนุภาค x ในหลอดบรรจุไฮโดรเจน มีมวลมากกว่าแต่ละอนุภาค y ในหลอดบรรจุฮีเลียมนักเรียนต้องคิดอย่างนี้ครับว่า อนุภาค x นี่คือรังสี canal ray รังสี canal ray ที่เกิดจากแก๊สไฮโดรเจน แท้จริงแล้วคือโปรตอนครับประโยคนี้เขากำลังพูดถึงโปรตอนนะครับแล้วก็พูดต่อว่าแต่ละอนุภาค y ในหลอดบรรจุฮีเลียม Y เนี่ยไม่ว่าเกิดจากแก๊สอะไรก็ตามอนุภาค Y คือรังสีแคโทดคืออิเล็กตรอนเสมอ นะครับไม่ว่าเกิดจากแก๊สอะไรก็ไม่ต้องสนมันคืออิเล็กตรอนสมบัติเหมือนกันทีนี้มันบอกว่าอนุภาค x ที่เกิดจากแก๊สไฮโดรเจนก็คือโปรตอน มีมวลที่มากกว่าอนุภาค y ที่เกิดจากแก๊สฮีเลียมก็คืออิเล็กตรอน โปรตอนมันหนักกว่าอิเล็กตรอนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เท่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มวลมันมากกว่าก็จริงก็เลยตอบข้ององูได้เลยโจทย์ข้อนี้ใช้สำนวนการพูดได้ดีน่ากลัวนะครับสำหรับเรื่อง แบบจำลองอะตอมใน part บรรยายน่ากลัวเหมือนกันเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมแต่พอทำได้อยู่แหละสวัสดีครับ